อ่ะพบกับช่องพี่กิ๊กพาเที่ยวอีกแล้วนะครับ วันนี้ เป็นวันอาทิตย์นะครับ พี่กิ๊กก็อยู่ที่ จังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้ อยู่ที่ beach camp ที่นี่ เป็นอีกหนึ่งสถานที่กางเต็นท์นะครับ ติดริมทะเลที่คนมา เอ่อเยอะมากนะครับ เยอะจริงๆครับ แล้วก็ วันนี้มีทั้ง เอ่อเต็นท์ภาคพื้นดินหลายๆแบรนด์นะครับ แล้วก็ car camp แล้วก็ motorhome หรือเขาเรียกว่ารถบ้านนะครับ อ่าโอ้โหวันนี้ถ้าไม่ได้ทำคลิป ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า เอ่อตั้งแต่พี่กิ๊กทำช่องมาเนี่ย มันยังไม่เคยเจออะไรที่แบบว่าเป็นศูนย์รวมนะ แบบ ทั้ง car camp เต็นท์ภาคพื้นสนามแล้วก็รถบ้านหรือ motorhome เนี่ยครับ นะแล้วเดี๋ยววันนี้พี่กิ๊กจะพาไปดูนะครับ นะครับ ส่วนบรรยากาศที่นี่ ดีครับ แต่ช่วงนี้ชลบุรีฝนตก ฝนตกพี่กิ๊กมาอยู่นี่ได้สองวันนะ จะทำคลิปตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ไม่ได้ทำก็เลยวันนี้ก็เลยต้องมาทำนะ นี่ก็เป็นวันอาทิตย์เวลาก็น่าอยู่ประมาณสัก เจ็ดโมงครึ่งนะ เดี๋ยวพี่กิ๊กจะพาไปเดินดูนะ ว่ามันเป็นยังไงแบบไหนนะ ที่ beach camp นะ นะครับไปเราไปดูกันไป อ่านี่นะฮะรถเยอะมาก นะครับ รถเยอะจริงๆนะฮะที่นี่ ก็มี ร้านอาหารด้วยนะฮะที่นี่มีสั่งได้นะครับ โซนมีสั่งได้นะครับ นะครับดู นี่นะฮะ นี่ก็เป็น รถบ้านนะครับ ที่พี่กิ๊กจะพามาเริ่มเก็บกันแล้ว นะครับ นะ ใจไม่รักทำไม่ได้นะครับ แบบนี้ นะ สวยจริงๆนะครับ นี่นะฮะ สวยมาก กลับแรกครับ
จะกลับ
อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่อุทัยธานี
โอ้น้ำท่วมเนี่ยเมื่อคืน
ท่วมบ้านไร่แต่บ้านอยู่ลานสัก
โอ้แต่ก็ไม่โดนใช่ไหมฮะ
ค่ะยังยังไม่มีข่าว
อ๋อ
<laughs> ยังไม่รู้จะโดน
อ๋อเมื่อคืนเมื่อคืนในในเพจกลางเต็นท์เขา เขาลงมาผมก็โอ้ย อ๋อครับ
บ้านไร่ลงบ้านไร่ถ้าหากมันลงลานสักแต่ลานสักมันจะมีเขื่อนกักอยู่
อ๋อครับ
ถ้าน้ำเขื่อนไม่ล้นก็จะ
อันนี้อันนี้กลับแล้วครับ ครับ
ถ้าวันนี้ก็อาจจะยังไม่ถึงบ้านแล้วแต่จะ
จะไปต่อ
ไปต่อตรงไหนยังไม่รู้
อ๋อ อ๋อครับ
เพราะอีกคันรถเขาจะไปกินปลาที่เขื่อนชัยนาทเขื่อน
ครับ อ๋อคือมาด้วยกัน
ค่ะ
มาด้วยกันสองคันอ๋อครับ
ค่ะ
ครับก็เริ่มเก็บกันแล้วนะฮะนี่ โหสวยจริงๆครับ รถพี่เขาคันนี้ เป็นไฮดรอลิกนะข้างบนนะมีแอร์มีอะไรครบนะขาดห้องน้ำอย่างเดียว นะครับนี่ดูไว้ ใจไม่รักทำไม่ได้นะครับแบบนี้ ไปเดี๋ยวเราไปดู เอ่อ มอเตอร์โฮมกันต่อ นะครับไป นี่ครับอันนี้ก็คือ เข้าลานแล้วนะฮะอย่างพี่เขาที่จอดเมื่อกี้ไม่ได้เข้าลานนะลานมันเต็มเขาเลยมาจอดรอบๆนะฮะนี่นะครับนี่ ดูฮะ เต็นท์นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็น car camp นี่ car camp ก็คือของพี่กิ๊กเองนะ car camp นี่นะครับ อันนี้ก็รถ เสียโอนะ เก็บแล้วเหรอ
ยังครับพี่
ยังนะเออไปเรื่อยไปเรื่อยไม่ต้องรีบ
เรื่อยๆครับ
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเดินดูก่อน นี่ก็รถพี่กิ๊กนะครับนี่เป็น car camp นะเออ เราชอบแบบนี้ก็ต้องทำแบบนี้นะ โมงน้อย นะจอดกองกอง นะครับ นี่ฮะ แล้วเดี๋ยว นี่ฮะ อันนี้ก็เป็น มอเตอร์โฮมนะฮะอันนี้เป็นรถเบนซ์นะครับนี่ เป็นรถเบนซ์ครับให้ดู โอ้โหสวยจริงๆนี่นะฮะ โอ้โหลองสอบถามแปดล้านครับคันนี้ แปดล้านนะ รวมทำรวมซื้อแปดล้านดู ความอลังการนะครับ ใจไม่รักทำไม่ได้นะครับแบบนี้ โอ้โหเม็ดเงินขนาดแปดล้านนี่ สำหรับผมนี่บอก เอาไว้ก่อนเลยนะครับนี่เบนซ์นะนี่ สวยจริงๆนะครับ ห้องนอนห้องน้ำแอร์ ที่นอนพร้อมนะครับคันเดียวนะนี่ นี่นะครับเบนซ์ สวยจริงๆไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในร้านกัน นี่นะครับนั่งไปกินกาแฟกันแล้วฮะ กินกาแฟกันแล้วไปเดี๋ยวเราไปดูก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ จอดรถ จอดรถ ตรงนี้ก็จะเป็นที่สนามหญ้านะฮะ นี่ตรงนี้กางเต็นท์ได้เหมือนกันนะครับ นะแต่พวกรถ รถเขาไม่ให้เข้าไปจอดนะครับพวกคาแคมป์พวกอะไรนะให้จอดรอบนอกนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกัน วันนี้คนค่อนข้างเยอะ นะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็เป็นรถบ้านนะครับ นี่คันเล็กๆก็มี นะครับนี่ คนค่อนข้างเยอะเช้าก็ ยังไม่ตื่นกัน นี่เต็นท์ เพื่อนพี่น้องที่มาพัก นี่มาเจอคันนี้ นี่มาเจอคันนี้ครับ ไททัน สวย คันนี้สามล้านกว่านะครับพร้อมทำเนี่ย เมื่อวานมาคุยกับทางพี่เขาเนี่ยสวยจริงๆนะ ขับสี่ด้วยนะ นี่ฮะ จอดแบบ นั้นเลย อันนี้ก็เป็นเต็นท์ยังไม่ตื่นกันนะก่อน ติดทะเล ติดทะเลหมด ให้ดู นี่นะ เต็มพื้นที่จริงๆครับ สายนี้นะฮะ ใครไม่เข้ามาอยู่ไม่รู้ นะฮะว่า เข้าแล้วออกยากพูดตรงๆเลยเข้าแล้วออกยากนะ นี่นะ อยู่ติดทะเลเลยนะครับนี่ น้ำขึ้นนะน้ำใสนะ น้ำใสนะชลบุรีนะ เด็กๆก็เล่นน้ำกันนะครับ นี่นะฮะ น้ำใส ลมไม่ค่อยมีนะครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ครับ beach camp ที่ คนนิยมมาพักนะว่ามันไม่ไกลจากกรุงเทพ นะครับ ร้อยร้อยโลนิดๆนี่นะครับนะเขาอยู่กัน เห็นเรารู้สึกว่า อบอุ่นนะครับ สายแคมปิ้งเข้าแล้วออกยากนะ มอทรงมอไซค์เอามาจอดเต็นท์ ที่เห็นเห็นนี่มี เกี่ยวกับ หลายช่องนะที่มาทำนะเมื่อวานพี่กิ๊ก เห็นเขาเดินทำช่องอยู่เหมือนกันก็มีหลายช่องนะ เขาก็มาทำมาอะไรนะฮะนี่ดู สวยครับนี่ อันนี้ก็โซนโซนติดน้ำทะเลนะฮะ เดี๋ยวพี่กิ๊กจะแจ้งราคาให้นะฮะว่าที่นี่ เป็นยังไงเรื่องราคานะครับนี่ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ beach camp นะครับ ชลบุรี นะครับ สวยจริงๆ นะครับ สวยมาก ครับเป็นไงครับพี่กิ๊กพาเดินดู ยังไม่ทั่วนะครับที่นี่บรรยากาศดีวิวสวยนะครับ ห้องน้ำดีนะครับติดทะเลและไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ อืมค่าเข้านะครับที่นี่ค่าเข้าที่พี่กิ๊กได้สอบถามมานะครับก็ เอ่อค่าเข้าโซน A เนี่ยโซน A ก็คือจะอยู่ จะอยู่ติด อยู่อยู่ติดทะเลเลยเนี่ย อ่าคนละสามร้อยนะ คนละสามร้อยนะรถบ้านหรือว่าเป็นพวก เอ่อ เอออะไรเนี่ยเขาไม่ให้จอดโซนหน้านะก็ให้จอดริมๆได้นะ รถบ้านหรือพวกมอเตอร์โฮมอะไรเงี้ย นะครับส่วนโซน B โซน B ก็ถัดลงไปนิดนึงนะฮะก็จะคนละสองร้อยห้าสิบนะครับต่อวันนะ ต่อวันนะครับแล้วก็ โซนสนามหญ้าโซนสนามหญ้าก็คือโซนด้านหลัง ก็ คนละสองร้อยนะฮะสองร้อยแอร์ใช้ได้นะที่นี่นะ ไฟไม่ตก ไม่เกิน เก้าพัน บี ที ยู นะครับก็เครื่องละหนึ่งร้อย นะครับ ที่นี่ ดีสวย นะฮะพาลูกพาครอบครัวมาพักผ่อนนะครับไม่ไกลจากกรุงเทพนะฮะ นะครับวันนี้ช่องพี่กิ๊กพาเที่ยวก็นำเสนอนะฮะยังไงก็ฝากไว้ด้วย อ่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นหนึ่งกำลังใจให้ช่องพี่กิ๊กพาเที่ยวนะครับ เป็น เขาเรียกว่าเป็นคลิปเรียวๆนะฮะไม่มีตัดต่อนะครับ ก็มาให้พี่น้องได้ ได้ชมกันนะฮะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่จะมากางเต็นท์นะครับนะครับ แนะนำครับที่นี่ Beach Camp ชลบุรีนะฮะ เป็นสถานที่ครับนะครับ และเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าพี่กิ๊กจะทำอันนี้ให้ดูนะครับ เกี่ยวกับการมาเต็นท์นะฮะของพี่กิ๊กว่าเวลาพี่กิ๊กมาเต็นท์เนี่ยมันมีอะไรบ้าง อยู่กันแบบไหน เขาจะถ่ายให้เห็นหมดเลยว่าเป็นยังไงนะ เขาว่า ค่ามากางเต็นท์เนี่ย มันลำบากไหมอะไรไหม เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำให้ดูว่าว่ามันลำบาก หรือสบายหรือสนุกยังไงแบบไหนนะฮะบางคนไม่เคยเข้ามาอยู่วงการนี้ก็ไม่รู้ นะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวทริปหน้าพี่กิ๊กช่องพี่กิ๊กพาเที่ยวจะไปทำให้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ พี่กิ๊กขอตัวไปทำธุระก่อนนะครับแล้วก็เก็บสัมภาระกลับบ้านเรารังสิตนะครับ แล้วไปเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ